เปย์หนัก สิบเก้า ล้าน เปิดลิสต์สินสอด ป๋าจัดให้หนักๆ เปิดสินสอด สิบเก้า ล้านกว่าบาท อดีตรองนายก ทุ่มเปย์สุดอู้ฟู่ สู่ขอหญิงสาว บ้าน รถยนต์ แหวนเพชร ทองคำ เงินสด จากกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิด ออกมาโพสต์ถึงประเด็นร้อน อดีตรองนายกรัฐมนตรี ชื่อย่อยอยักษ์ แอบคบชู้กับหญิงสาวที่มีสามีแล้ว พร้อมกับรูปภาพสยิวหลุดว่อนโซเชียล จนกลายเป็นประเด็นดราม่าทางสังคม โดยทางทนายตั้มออกมาใบ้ชื่อย่ออดีตรองนายกที่ตกเป็นข่าว โดยระบุว่าเคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย และปัจจุบันลาออกจากพรรคไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเคยมีตำแหน่งเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย ต่อมาปรากฏหนังสือที่พันตำรวจโทวันชัยพันธพัฒน์ สารวัตรสอบสวนสน.บางยี่ขัน กรุงเทพ ทำหนังสือถึงนายยอยักษ์ ซึ่งคาดว่าเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่กำลังเป็นกระแส ในฐานะผู้เสียหายว่า ตามที่นายยอได้แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญาต่อพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวทอ ผู้ต้องหาที่หนึ่ง นายจอ ผู้ต้องหาที่สอง นางทอ ผู้ต้องหาที่สาม และนายพอ ผู้ต้องหาที่สี่ ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกง และพนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วนั้น สำหรับคดีนี้อดีตรองนายกแจ้งความเอาผิด เพื่อเรียกสินสอดคืนจากหญิงสาวและครอบครัวโดยก่อนหน้านี้ อดีตรองนายกพาหญิงสาวคนดังกล่าวไปไหนมาไหนแบบเปิดเผย พร้อมแนะนำหญิงสาวคนนี้กับใครต่อใครว่าได้ไปสู่ของหญิงสาวคนนี้กับพ่อแม่มาแล้ว ทำให้อดีตรองนายกแจ้งความเอาผิด เพื่อเรียกทรัพย์สินและสินสอดคืนทั้งหมด เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว มีรายงานว่าในส่วนของสินสอดที่อดีตรองนายกนำเพื่อไปสู่ขอนั้น ประกอบด้วย หนึ่ง เงินสดจำนวน หนึ่งล้านบาท สอง แหวนเพชรจำนวน หนึ่งวง มูลค่า ห้าแสน บาท มาให้กับฝ่ายหญิง สาม ทองคำจำนวน หกสิบ บาท รวมมูลค่าประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาท สี่ เงินสดซื้อรถยนต์จำนวน สาม ล้านบาท ห้า เงินสดซื้อบ้านอีกจำนวน สาม ล้านบาท หก เงินที่โอนเข้าบัญชีฝ่ายหญิงอีก สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ด เงินสดที่ฝ่ายหญิงเอาไปอีกจำนวน สิบ ล้านบาท รวม เจ็ด รายการ เป็นจำนวนเงินมูลค่า สิบเก้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท